สวัสดีครับ เช้านี้เพลินซื้อบะจ่างมาให้ ขอบคุณเพลินๆมากๆนะที่ปาล์มบ่นว่าปาล์มอยากกินเมื่อวานก็ได้เลย แล้วเพลินก็บอกว่าปาล์มเป็นคนมีบุญเนาะคาบช้อนเงินช้อนทองมาได้เลยครับ ผมคาบช้อนเงินช้อนทองที่ช้อนที่ชื่อว่าคุณเพลินมา ผมคาบมาเลย ผมคาบมาจากในป่าตอนแรกคือแบบไปเจอสิงสารสัตว์อะไรเยอะแยะมากมายแก่กองอ่ะผมไม่ล่าผมไม่เอาอ่ะผมเจอช้อนทองชื่อ คุณเพลินอ่ะ ผมก็เอาคุณเพลินมาเลย ผมคาบมาตั้งแต่ในป่าแล้วเดินมาผ่านแม่น้ำผมไม่ยอมวางแล้วนะ ผมจุ่มคุณเพลินลงไป <laughs> แล้วก็กินน้ำ
อะไรขำเองอ่ะ
เอ้ย พูดเลยไร้สาระแต่เช้าเลย เอาก็ตื่นแล้ววันนี้นะล้างหน้าแปรงฟันวันนี้เข้าออฟฟิศนะ เตรียมตัวเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าไอ้บ๊ะจ่างเนี่ยที่จะเอาไปกินเนี่ย คือที่นู่นผมไม่แน่ใจเหมือนมันไม่มีชามมั้งเหมือนมีแต่ช้อนส้อมก็เลยเดี๋ยวต้องเอากล่องไปกินที่นู่น แพ็คลำบากนิดนึง แต่ว่าก็อิ่มอร่อยดีคิดว่านะครับ ก็วันนี้ ไม่รู้ ว่าวันนี้เป็นไง วันนี้ก็มึนๆงงๆเหมือนกันงงๆแต่ว่าก็ไปทำงานตามเรื่องตามราวของพวกเราตามสไตล์นะ ไปอรุณสวัสดิ์ครับ เอ้ย มี API ให้ทำนี่หว่าวันนี้2อัน ใช่ไปแล้ว ไป ออกไปทำงานกัน สวัสดีครับ
ถ้าหนึ่งมาสองใบสองใบนี่ยังไง
ใช่
12 ล้าน
12
มีสองใบ12 ล้าน
2
คิดก่อนว่าจะไปไหนดี
ก็คือหารสามตกคนละเท่าไหร่
4 3 12 4 ล้าน
4 ล้าน
เฮียคิดเลขเร็วสัสๆไอ้เฮียคิดเลขเร็วเฮีย
4 ล้านนะ
4 ล้าน
จะไปไหนก็
ไปฮ่องกงสองรอบ
คิดเลย
ไปทำเฮียอะไรสองรอบ
ก็ถูก4 ล้านก็ตอนแรก2 ล้านมันไปรอบเดียวไง
ไปมูก่อนไงไปมูรอบแรกแล้วก็รอบสองก็ถูกอีกก็ไปอีก
เออก็2 ล้านมันไปรอบเดียวไป
อ๋อ
ใช่
4 ล้านก็ไปสองรอบคิดอะไรไม่ออกไปกันสองรอบ
อืม
เนี่ย
อืม
มึงไม่มองกันสองตัวแล้วตอนนี้ มองกันที่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้น
หนึ่งแน่นอน
โอ้โห
ดูจากเลขแล้ว
เออ
มันแน่นอน
ดวงหมอลักษณ์เขาว่าไงวันนี้คุณ
หมอลักษณ์บอกราศีสิงห์โชคลาภฟันธง
แต่คนอื่นเขาไม่ใช่ราศีนี้กับมึงนะถ้ามึงร่วมกันอยู่นะ
เอา
เสื้อมงคล
มีร่วมอยู่ไง
เสื้อสีมงคลครับผม
ใช่อันนี้มงคลนี่มงคล
อ๋อนี่มึงอ๋อสีดำนี่คือแบบ โอ้โห
มงคล
A few inches later.
ดีๆคุณพี่ยัง
ออกแล้วเหรอ อ๋อ
2,000 years later.
ตอนนี้เป็นไง
ทำงานเถอะ
เฮ้ย
วันหน้าเอาไหม
เฮ้ยมันไม่เห็นเหมือนแบบอาทิตย์ที่แล้วเลยวะฮะอาทิตย์ที่แล้วเป็นคน
เรายังมีรางวัลที่3 4 5รอ
ซึ่งยังไม่ได้เอาไปตรวจ
ยังไม่เอาไปตรวจ
แต่ตอนนี้คือ
แต่ตอนนี้คือรอรางวัลพวกนั้น
รางวัลที่หนึ่งอะ
รางวัลที่หนึ่งอาจจะไม่ใช่งวดของเรา
ห้องอยู่บน
ฮ่องกง
งวดนี้
อยู่ห้องเราก่อนนะพี่
อะไรนะเจ
เดือนนี้อยู่ห้องเราก่อน
กลับมาถึงห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะ สรุปวันนี้เพื่อนๆกูที่ทำงานนะ ทุกคนไม่ถูกหวย ถูกหวยแดกนั่นเองนะครับโอ้โหแต่ละคนไอ้เหี้ยตอนเช้ามาอย่างกับท่านเศรษฐีไอ้เหี้ยพอหวยออกเท่านั้นแหละโอ้โหซึมงุนงิดงุนงิดฉุนเฉียวไอ้เหี้ยทำงานกันฉุนเฉียวเลยกูตลกชิบหายแต่แบบสนุกดีวันนี้กูก็แบบ เหมือนแบบไม่ได้เจอบรรยากาศนี้มานานแล้วตั้งแต่ตอนที่กูแบบทำงานโรงงานอะไรเงี้ยทำงานโรงงานมันจะมีพี่ๆแบบป้าๆอะไรเงี้ยเขาจะอย่างนี้เขาจะอย่างนี้เลยสนุกแต่ว่าคือพอเป็นไอ้แก๊งนี้ ก็แบบไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งได้สัสๆมันจะมีไอ้เพื่อนกูอีกคนนึงไอ้มิ้นแม่งแบบไอ้เหี้ยคือถ้าถามแบบตัวงานนะจะแบบมึนๆไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าถามว่าหวยนี่คิดยังไงคือเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบเลขเลิกตีอะไรคือเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือแบบกูแบบไอ้ มึงจะเก่งไปไหนมึงจะแบบไอ้รางวัลที่1มันต้องออกตอนนี้นะรางวัลที่2 3 4 5มันจะมีอย่างนี้รางวัลเท่านี้มีกี่รางวัลมึงต้องซื้อเท่าไหร่อัตราส่วนโอ้โหแบบ what มันได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่านั่นแหละครับก็ยอดเยี่ยมแล้วก็กลางวันกินอะไรไปวะอ๋อข้าวขาหมูอันนี้แล้วก็เมื่อเช้าเพลินซื้อบ๊ะจ่างมาให้ใช่ไหมก็เอาบ๊ะจ่างไปกินที่นู่นก็อิ่มเอมดีนะรู้สึกแต่ว่ารู้สึกว่ามันแห้งไปหน่อยแล้วก็เพลินบอกว่าเผ็ดแต่ว่ากูไม่ได้รู้สึกเผ็ดนะคือกูคิดว่าถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วถ้าเข้าเวฟมันอาจจะจุยซี่ขึ้นมาป่ะมันจะอุ่นๆจุยซี่ขึ้นมาป่ะถ้าแบบใส่น้ำแล้วก็เข้าเวฟอะไรนิดหน่อยเนี่ยกูไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคือเมื่อเช้ามันแห้งไปหน่อยแต่ว่าตัวรสชาติก็คงกลางๆแหละมั้งกูรู้สึกว่าไม่เผ็ดแซ่บเท่าไหร่แต่จริงๆบ๊ะจ่างใครเขากินเผ็ดแซ่บกันวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนของที่ใส่มันยังไม่แบบไม่สู้ฟันไม่สนุกขนาดนั้นนะทั้งๆที่กูเพิ่งไปทำฟันมาจะมา ขออะไรสู้ฟันอะไรขนาดนั้นอ่ะเมื่อยเดี๋ยวขอย้ายไปตรงนู้นแป๊บนึงมาต่อกันวันนี้พอกลับมาที่นี่ใช่ไหมพอกลับมาห้องนี้คือตอนเย็นเนี่ยเกือบจะไม่ได้สั่งข้าวกับเพลินแล้วเพราะว่าเหมือน LINE MAN เป็นอะไรก็ไม่รู้มันกดเข้าไปแล้วมันสั่งกดสั่งไม่ได้เว้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ได้สั่งนะวันนี้กินสุกี้แห้งกับเกี๊ยวทอดนะกับเพลินเดี๋ยวรอเพลินกลับมาแล้วก็อันนี้กูเอาขึ้นมาแล้วคือทุกทีเนี่ยตอนเย็นเนี่ยมันจะเป็นระบบอย่างนี้เว้ยคือถ้าไม่ได้สั่งข้าวก็คือจะแยกย้ายกันกินเหมือนแบบเพลินก็จะสั่งของเพลินกูอาจจะกินจากที่ทำงานมาอะไรอย่างนี้หรือว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะสั่งข้าวพร้อมกันก็คือเป็นเหมือนแบบว่าคำสั่งซื้อกลุ่มอ่ะพวกมึงเคยใช้กันไหมในแอป Delivery แอปเขียวอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบคำสั่งซื้อกลุ่มเนาะแล้วกูกับเพลินก็จะแชร์กันเข้าไปในนั้นแล้วก็จะแบบคิดเงินเข้ามาทีเดียวซึ่งกูเนี่ยกูติดเงินเพลินเยอะมากคือแบบไอ้เหี้ยคือแบบคือเพลินส่วนใหญ่จะเป็นแบบหัวหอกเป็นแบบหัวห้องที่เป็นคนจ่ายแล้วทีนี้แม่งแบบ what ทีนึงแม่งคือแบบเยอะมากเป็นพันเลยแต่ว่านั่นแหละครับก็ปกติ <laughs> กินข้าวกันบ่อยก็ประมาณนี้แล้วก็พอเย็นนี้เนี่ยเพลินสั่งใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่กูจะมาถึงก่อนเพลินพอกูมาถึงก่อนเพลินกูก็จะหยิบขึ้นมาเอามาไว้ข้างบนนะเดี๋ยวรอเพลินกลับมาแล้วก็มากินข้าวด้วยกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคไปพักผ่อนชิวๆกัน กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ๆวันนี้กูก็เกิดอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆอยาก productive เอาผ้าขาวไปซักนะ แล้วก็ทำอะไรเยอะแยะมากมาย คือ backup Palm Day ด้วย จริงๆ backup Palm Day เนี่ย มันเคยมีปัญหาเนาะ ตอนที่เราย้ายไอ้ฮาร์ดดิสก์เก่าแล้วฮาร์ดดิสก์มันพังอ่ะ คือจริงๆแล้วยังไม่ได้ลองไปเอาไอ้ข้อมูลออกมาจากอันนั้นเลย แต่ว่าคิดว่าข้อมูลน่าจะอาจจะยังอยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถใช้งานฮาร์ดดิสก์นั้นได้แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็นั่นแหละอะคือสิ่งที่กูทำก็คือเอาผ้าไปซักนะ แล้วก็ย้ายไฟล์ backup ไฟล์ ตัดคลิป เมื่อกี้ไปเล่นเกมกับเพลินด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนแล้ว แม่งแบบกูทำแบบหลายอย่างมาก คือกูรู้สึกว่าตอนหลังเลิกงานอ่ะ แม่งเปื่อยหลายวันแล้ว ตั้งแต่กูแบบไปทำงานมาเนาะ แล้วทีนี้กูก็เลยรู้สึกว่ากูอยากแบบใช้ชีวิตใช้เวลาตรงนี้ให้มันแบบค่อนข้างโอเคนิดนึงในการดูแลตัวเองอะนะ มันก็จะได้แบบเคลียร์ได้ยอดเยี่ยมประมาณนั้น ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกดีนะ ได้เล่น Stardew กับเพลิน2วัน แต่ว่ามันน้อยไปหน่อย เล่นน้อยไปหน่อย แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคนะ เดี๋ยวกะว่าฉันจะเอาคลิปนี้เนี่ยอัพขึ้นไป แล้วก็ไปตัดกันให้เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็น่าจะซักผ้าตากผ้าแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มปั่นแห้งแล้ว เดี๋ยวคิดว่าถ้าตัดอันนี้เสร็จแล้วก็รอ render เนี่ย กูก็คงจะเอาผ้าไปตาก แล้วก็ไปอาบน้ำกลับมา ก็ render เสร็จอาบนอนนะ น่าจะประมาณนี้ พรุ่งนี้เขาออฟฟิศกันอีกวันหนึ่ง แล้วก็วันนี้ลืมเล่า เมื่อเช้ากูบอกว่ามี API 2 ตัวใช่ไหม วันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอด จริงๆมันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าเรียบร้อย 100% นะ แต่ว่าคิดว่าเป็นที่แบบกูทำเผื่อไว้แล้ว ถ้าสมมติว่ามีข้อมูลมารูปแบบไหน กูก็จะปรับอีกนิดๆหน่อยๆ ก็น่าจะพอใช้งานได้ แล้วก็มันมี API ตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการปริ้นใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรวะ กูลืม เหมือนแบบดึงวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา เนี่ยสองอย่างเนี้ยเสร็จหมดแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวปริ้นเนี่ยคือตัว API เสร็จ แต่ว่าหน้าฟอนต์เหมือนแบบจะต้องทำเพิ่มนิดหน่อยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้อะไรยังไงนะ แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันเข้าออฟฟิศเหมือนกัน เหมือนเดิมนะ ก็ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กะว่าจะไม่เอากระเป๋าสะพายไป กะว่าจะเอากระเป๋าอีเกียไปเท่ๆ ก็รอดูครับ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ